เจอกันเจอกันนะ
จ้ะเจอกันทุกคนรักทุกคนนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย รักคนดูไหม
รักรักรัก ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้อะ
โอเคครับผมอยู่กับผมนนทวัฒน์ NT นะครับผม มึงเล่นอะไร ทำไมมึงไม่ใส่เสื้อนนทวัฒน์กูถาม
วันนี้ผมเพิ่งกลับไปโรงเรียนครับ
อ๋อแต่มึงใส่เสื้อออก้า
วันนี้ถามจริงได้ไปเรียนหรือเปล่า
ไหนบอกไปสอบ
ไม่ผมไปซ้อม
อ๋อไปซ้อม
วันนี้แต่ว่าพอดีว่าสละสิทธิ์ไปแล้วเพราะว่าครูบอกว่าถ้ากลับวันที่7ก็คือสละสิทธิ์ได้เลยเพราะว่ามันไปแข่งวันที่9
ก็คือไอ้เก่งอะมันเก่ง อ๋อแต่เก่งอยู่แล้ว
เราตึงอยู่แล้ว
เวลาเรามันไม่ได้
ก็มีผลงานให้ดูอยู่เก่งไม่เก่งอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็เก่งนะ
แล้วสรุปพรุ่งนี้ไปเรียนไหมเนี่ย
ไม่ต้องไป
อ่ะแล้วทำไมที่แรกบอกไปมึงเหลี่ยมนี่หว่า
เออ
ไม่ที่แรกจำไม่ได้
แล้วเมื่อกี้บอกไม่มีครูอยู่ด้วยวันเนี้ย
เออ
เออวันนี้ไม่มีครูอยู่
เอาแล้วเมื่อกี้บอกครู
อ้าวแล้วไปซ้อมกับใคร
ไม่มีครูคนเดียว
แล้วเมื่อกี้บอก ครูบอก
ครูไม่อยู่คนเดียว
มั่วไปหมดเลย
เออไอ้หลังคนเหลี่ยมอ่ะ
ครูอีกคนนึงบอก
โอ้ยหลังไปตายไป
เดี๋ยวไปเล่นของกู
เออ
เอาไปเก็บที่เดิม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปนู่นกันครับในเมืองนะครับผมเพื่อที่จะไปไอเจมจะไปซื้อรถด้วยเดี๋ยววันนี้พาไอเจมไปดูรถด้วยนะครับแต่ไอหลังไม่ได้ไปเพราะว่าอะไร
ขี้เกียจ
ไปไอหลังไปเนาะมาขอตบทีนึง เพราะว่าพี่เราเองแล้วหัวไปแตกอะไรอย่างนั้นละโอ้ยสกปรกไปอาบน้ำไป
เย่ไม่ได้จบแล้ว
ขอตก
คนดูดมเนี่ย ไอหลังไปโทรศัพท์พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับพี่เจมส์
วันนี้เอาโทรศัพท์โรงเรียนหรือเปล่า
เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไป
เออเดี๋ยว
ยึดโดนยึดแต่เช้าเลย
ทำไมมันเล่นเหรอ
กูบอกว่าโทรศัพท์อยู่ไหนบอกอยู่ในบ้านกูเลยเก็บไว้
เฮ้ย
อ๋อ
มันรู้รหัสโน้ตบุ๊กมึงนะ มันรู้นะบอกก่อนเลย
นี่กูเอาไปด้วย
เผลอรู้รหัสคอมกูด้วยมั้งเนี่ย
ไม่คือมันเล่นได้เราไม่ว่าหรอกถ้าอยู่เนี่ยคือเราจะไม่ให้เล่นเดี๋ยวมึงกลับบ้านก็ได้เล่นใช่ไหมล่ะไปอยู่บ้านยังไงได้ข่าวว่าไปแดกน้ำกัญชาด้วยเนี่ย
เออ
ไม่มันผสม
ไปขับรถด้วยกูรู้
โอ้
ก็มึงบอกไอ้เจมส์
ทำไม ไปกินน้ำกัญชามาเป็นไงอร่อยไหม
ใช่ มันหวานหวานของผมอ่ะ
เปิดเรียนมาน่ะแว้น
เออแว้นเลย
ตรงอย่างเงี้ยรู้
ก็8 โมงเช้ายังไม่นอนอ่ะกูเห็นนะ
เหรอวันไหน
วันไหน
โอ้ยมึงยังออนอยู่เลย7 โมง8 โมงอ่ะ
เวลาไหนเวลาตื่น
และ
ไม่ใช่หรอก
เนี่ยแล้วรูปโปรไฟล์มันก็เปลี่ยนมาละรูปอ่ะ
เออ
ไม่รู้
งง
เปลี่ยนมันรูปเลย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนแม่งวันละรูป
ไปตอนนี้ฝนตกแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับก่อนที่ร้านมันจะปิดนะครับผมไปเจอกัน โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับแต่ไอ้นี่ยิ้มแป้นเพราะว่าหนึ่งเลยเอาพูดตรงๆแล้วที่จะไปอ่ะก็คือว่าแฟนไอ้นี่เป็นเจ้าของรีสอร์ท
ไม่ใช่
ใช่
โกหกเดี๋ยวฟ้าฝนตกฟ้าผ่านะ
วาย โกหก ทุเรศฟ้าฝนเป็นใจฟ้าผ่าเอาดิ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  โอเคตอนนี้เราเตรียมของแล้วนะครับผมนี่เรามีของอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายและก่ายกองนะดูดิเนื้อหมูเนี่ยเราจัดกันไปแบบเต็มเหนียวนะครับผมและเหี้ยนี่เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะเล่าความเหี้ยก็คือเงินส่วนเนี้ยเป็นเงินของกองกลางที่จะซื้อเรากินกันได้3 คนไอสัตว์นี่เป็นห่วงเขาก็เลยซื้อเผื่อเขาอันนึงแต่เป็นเงินใคร
เงินกองกลาง
ไอ้ ทุเรศมาก
ก็ไปคิดที่หลังไง ไอ้ควาย
โคตรหยาบอ่ะดูดิ ตอนชวนกูแรกๆนะขยันขยออยากจะไปหาเขาไอ้เหี้ยกูเพิ่งมารู้ความจริงไอ้เหี้ยว่าเป็นบ้านเขา ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูถ้าไม่ดีกูกลับอะแค่นั้นน่ะ
นี่
ถ้าไปแล้วฝนตกอะกูกลับตี <laughs> ถ้าไปแล้วฝนตกกูกลับนะไปรีวิวนี้ดีกว่าขนมปังไส้กรอก ว้า
ของพาคิน กระจูพาคิน
คือใคร
<laughs>
คอแทบขาดเลยเนี่ย
เอาไปคืนเขาเนี่ยไปทุกคน เดี๋ยวหมอกแล้วเว้ย ของเยอะที่หายคือใครพากิน
เดี๋ยวมึงไปดูเองมึงรู้เอง หำพาคินอ่ะ
ดัมเปอร์อะไร ไปคุณตี อร่อยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนมาถึงเวลาแล้วเพื่อนในการหมักหมูของเราเราจะเป็นสูตรเดิมสูตรอะไรเพื่อน
สูตรข้าวคั่ว
ไอ้จีนหมูไม่เขียวจังวะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละนี่อันนี้เพื่อนซื้อมานะครับผมเพื่อนเจมซื้อมามันคืออะไรครับ
คอหมูครับ
เคยกินไหมปลากระเบนอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากินอ่ะ
จริงน่ากิน
เคยเห็นใช่ไหม
ใช่
เอาปลากระเบน
ผัด พริกปลากระเบน
มาโอ้คนละคลิปกับกูละ
<laughs>
<laughs> เอาปลากระเบนมาหั่นแล้วก็ใบตองห่อแล้วก็ไปย่าง
อ๋อหมก
ไม่โมก็บอกเอาไปย่างหมกทำเหี้ยอะไรล่ะ
สันคอหมูแต่งด้วยเนี่ย
นี่ทำไมอ่ะ
ก็ไม่เขียนไว้
มันเขียนไว้
แต่งแล้วเหรอ
แต่งแล้วท่อดังเนี่ย
นี่เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามีแขกสุดพิเศษมานะครับผมแต่ว่าเราไม่บอกว่าคือใครใช่ไหมคุณเจมส์
อืมอืม
เดาเลยเนี่ยเดามาเลย
อันนี้เดาก่อนคอมเมนต์ชาวเน็ตต้องคอมเมนต์นั่นก่อนนะว่าเป็นใครนะครับเอางี้ไอ้ไอ้ดีกว่า
อ่ะไม่ต้องบอกเลย
<laughs> บอกเลยเหรอ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้มาเดี๋ยวไอ้มานะคือว่ามาเดี๋ยวเรามาหมักกันเลยนะครับผมนี่อันดับแรกนะอันนี้สูตรนี้อร่อยสัตว์กูบอกเลยฝาเขียวกันเลย
ใช้ปริมาณเท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่หมูพวกมึงอ่ะมึงซื้อมาเท่าไหร่มึงก็ใส่ไป
แล้วก็ต้องใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะฮะ
อันนี้ไม่ใส่ครับอันนี้ไม่ใส่ปัญญาอ่อนครับตีเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องเลยนะ เอางี้ดีกว่าทุกคนจะได้แบบเห็น กมลวิธีของเราผมจะใส่นี้ไว้เลยแล้วเราจะปรุงทีเดียว
อืม
นี่ซอสฝาเขียวใส่ไป
เยอะแค่ไหนแล้วแต่หมู
และใช่แล้วแต่อวัยวะหมู นี่มาเสร็จครับผมเรียบร้อย
ฝาเขียวหนึ่งครับ
สีเขียวนะครับผมแล้วก็เป็นอันนี้ไอ้อะไรวะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยซอสหอยของเรานะนี่ใส่ไปตามขนาดอวัยวะหมูเช่นกันนะครับ
หมู
ใส่ไปหมูก็น่าแดกอ่ะ เคียนี่ก็น่าแดกแล้ว
แค่เหยาะต้อนเนี่ย
ไอ้เจมไปไกลตีนกูป่ะ
<laughs> ผงชูรสรสดี
ผงชูรส ผงชูรสเราใส่นะบางคนบอกว่าอย่าไปใส่มากมัน
สมอยร่วง
จะหมอยร่วงแต่นั่นแหละเราต้องการให้มันร่วงบ้าง
<laughs>
เพราะว่าเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่ไปไม่เป็นไรหรอกอ๋อนี่เรามีซอสนี่ควรซื้อมานะครับผมซอสบาร์บีคิวหรือซอสอะไรอย่างเงี้ยคือมึงไม่ต้องทำบาร์บีคิวมึงก็ซื้อมาได้เว้ยเดี๋ยวเราใส่นี้เลยแล้ว ใส่ไป
คอหมูย่างสูตรบาร์บีคิวใส่ข้าวคั่วนี่ชื่อมัน
นี่ ใส่ครับผม
หัวใจโจร
<laughs> นี่แล้วก็ใส่ไปเนี่ยเห็นไหมดูดิ
ดูดิ
มั่วๆกันเลยอันนี้คือสูตรนี้มันไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะมันมั่วนี่ต้อยๆมาเลยเนี่ยดูดิเนี่ย
แล้วก็หมักเข้าไปเลย
นี่เข้าเนื้อเข้าหนังดูดิเนี่ย
นี่คือเราไม่ต้องแลใช่ปะ
เอ็ด
อุ้ยเล่นละ
แต่ว่าจะขยายมันเข้าเนื้อก็บ้างๆหน่อยก็ได้นะให้มันเข้าเนื้อหน่อยนึงเนี่ย
เข้ามามาเมีย
นี่ไง <laughs> นี่แหละ นี่ได้ละหนึ่งชิ้น
อย่างนี้ก็ได้นี่
จิ้มเอานี่มา นี่นะขยายมันเข้าเนื้อเนี่ยนี่ดูนี่
หมูกรอบหมูกรอบ
นี่ฟิวหมูกรอบเนี่ยมันใช้ได้เนี่ย
ย่างหมู
นี่นะครับผมแล้วเราก็ อันนี้คือได้ละหนึ่งหน่วย
กินไม่ทันติดเลย
ฮะ นี่ได้ละหนึ่งอัน
สวยมาก
โอ้โหหน้าแดงน้อย ไอคนดูเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหเหม็นกันละนาวแล้วโอ้โหหน้าแดงจังเลยครับพี่ ลิ้นนมวัว นี่นมเยาะเยาะเยาะ
<laughs>
ดัมเบล นี่ครับพ่อแม่พี่น้องสู่คนนะครับผมนี่ซอยจุ
จูจูจู
เนี่ย นี่เราโต้ยนะครับผม
โอ้โหถ้าเกิดกินนี่กูแบบสำรอกออกมาเลย
เอ้ยสำรอกเพิ่งพูดคุยกันเมื่อเย็นนี้เรื่องวัว
ทำไมอ่ะ
วัวมันสำรอกหญ้าออกมาเคี้ยวได้ใหม่
มันมีสี่กระเพาะ
สี่กระเพาะ
อ๋อเหรอ ได้ยังไง
กูเลยเปรียบเทียบกับพีทอีแหลกเขากระเพาะไปเก็บไว้ตรงไหนสองแก้มตูดแน่ๆ
กระเพาะอยู่สองแก้มตูดนั่งไม่ปวดท้องตายเหรอ
เอาพี่ตีมันจะปวดได้ไงเขาก็นั่งกินกันอยู่
คนน่ะมันมีลิ้นขนาดนี้แล้วเวลาไปเลีย ฟินขนาดไหนนี่ดูเลย
<laughs>
ลอยอ่ะ
แม่เขาจะดูคลิปนี้วะ
ดู
เหรอ
ดู
ขอโทษครับแม่
<laughs>
อันนี้คือผมหยอกครับแม่
อุ้ยปั๊มเล็บโคตรดำเลยดิ
ไม่ทาเล็บไป
อ๋อ
โอ้โหคิดมากแยะนี่นะครับคุณแม่ครับผมจะบอกก่อนเลยนะครับแม่คือที่เนี่ยที่ผมมาผมไม่เคยเจอที่ไหนดีเท่านี้มาแล้ว
หนีเที่ยวนี้มาแล้ว
ผมรู้สึกว่าการที่เรามาเนี่ยหนึ่งเลยครับบรรยากาศโอ้โหเป็นมิตรต่อสภาพจิตใจแล้ว
<laughs>
ค่อนข้างดีนะครับผมจะบอกไปก่อนเลยนะครับผมเอาจริงดีจริงอันนี้ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้อยู่ปราจีนด้วย
อ่า ดีย่าดีย่า
ฮะ
เดอะโดโดอะไรสักอย่างย่าๆนี่แหละ
เดี๋ยวขึ้นให้
เออ
มึงไม่ต้องไปพูดหรอกถ้าคิดพูดผิดๆถูกๆอ่ะเดี๋ยวก็ไปนู่นอ่ะปั๊มเชลอ่ะ
เออแล้วไอ้เจมไปได้กระบะแท้หรือยัง
โอ้วันนี้เพื่อนผมจะไปซื้อกระบะนะครับผมโคตรเฟี้ยวบอกไว้เลยโคตรเท่อะ
<laughs>
ไม่เดี๋ยวอันนี้พูดจริงเอาดูบรรยากาศดีโคตรดีมีสระว่ายน้ำด้วย
อืม อืม
ขนาดฝนตกอ่ะคนแบบเงียบกิ๊บ
ไม่ฝนมันตก
ก็คือว่ามันเป็นวันธรรมดาถามว่าทำไมเราถึงมาวันธรรมดาเพราะว่าผมไม่ชอบต่อคนเยอะ
ใช่เขาทำงาน ใช
ดูนี่ดิ
่ เป็นแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรสะอาด
พี่จน
นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่นอะไรดู
นั่นไง
ไม่ใช่ เดี๋ยวทำอะไรดูนี่นะครับผมจากที่มันดำๆอย่างนี้นะครับผม
ดังเดิม
ดูเลย
เออ แบบเหมือนแบบไอ้ไม้ถูพื้นที่เหยียบเหยียบแล้วมันหมุนอ่ะ
ไม้ม็อบ
ใช่
นี่ใครจะมาเที่ยวมาได้นะครับผมใครอยู่ปราจีนอยู่ฉะเชิงเทราอยู่แล้วแต่มึงก็มาเหอะมัน
เออ
ติดนครนายก
ไพรเวทใกล้นครนายกนะ
ถูก
ใช่แบบว่ามึง
ไปนครนายกดีกว่า
<laughs>
เล่นน้ำตกอะไรเสร็จเนี่ยมึงก็มามึงอยากมามึงก็มาป่ะ
มึงก็มาดินี่ครับผมอันนี้เราเสร็จแล้วอ๋ออันนี้จะเป็นคอหมูย่างแต่น่าจะเป็นหมูข้าวคั่ว
อ่ะฮะ
อ่ะเปิดให้ผมหน่อยนี่ข้าวคั่วอันนี้เราผมจะบอกว่าพวกเราไฮเทคขึ้นมาเดิมนะครับจากข้าวคั่วที่มันจะเป็นแบบถุงๆคือตอนนี้เราเป็นกระปุก
เดี๋ยว ไม่มันไม่มีขาย
มีควายกูจับมาแล้วมันมี
ด่ากูแล้วดูดิ
เนี่ยใครอยากไปซื้อเสื้อนะครับผมเฟี้ยวๆที่นนทวัฒน์ Clothing นะครับผมเฮ้ย
ใช่
อ่า
แล้วก็ฝากติดตามนี้ด้วย IG NT Gang
ใช่ผมเพิ่งลงเชื่อไปเอง
ใช่มีเสื้อผ้าเฟี้ยวๆนะครับ NT Gang ราคาเบาสัสๆเลย
อืม
ราคาแบบเบาๆนะครับผม
ไม่เกิน500
ไม่เกิน
เออ
อืม
400นี่ครับผมอันนี้เป็นข้าวคั่วอันนี้คือสูตรในนี้แนะนำเลยอร่อยสัส อันนี้อร่อยมากนะครับผมนี่ดูนี่เรากำไว้เลยอยู่ในมือ นี่ใส่เข้าไปนะครับผมอันนี้เป็นหมูข้าวคั่วที่เราแบบแดกกันประจำแล้วก็โคตรแบบอร่อยเหาะเลยนะครับผมจัดไปครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้พี่ไอหลังไม่มาเพราะว่ามันให้มันอยู่บ้านเถอะ เหนื่อยกับมันแล้วอ่ะไปทุกคนไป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 ไหนก็ไปไอ้เหี้ยไปดูช่องอื่นได้ละ <laughs> กูไม่เชื่อหรอกไหมก็ยังดูเราอยู่เชื่อกูไหมล่ะ
เออ
ไอ้ควายอย่าคิดว่ากูไม่รู้พวกมึงอะ
อืม
โกหกกูไม่ได้หรอก
มึงแค่หันหลังให้เฉย
เอากูแค่บอกว่าเอ้ยไปดูช่องอื่นไปมึงไปหรือเปล่ามึงก็ไม่ไปเพราะว่ามึงอะอยากจะดูกูจนถึงตอนสุดท้ายไอ้สัตว์
<laughs> เขาดูก็ด่าเขาอีก
ไม่ได้
โอเค
รักคนดูเอางี้เฮ้ยใครกดไลค์คลิปนี้เดี๋ยวว่าสุ่มแจกเสื้อตัวดีกว่าไป
อ่า
สักตัวเอ้ยเหี้ยน้อยไปวะสัก5ตัวไป
เออเออ
เสื้อ5ตัวไปทุกคนใครที่แบบว่าดูคลิปนี้กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้เดี๋ยวสุ่มแจก
เออ
ถ้าใครได้หัวใจจากผมที่ไปกดตรงคอมเมนต์ก็คือได้
เออ
เดี๋ยวทักไปแกส้นตีนไปดูเขาย่างนู่นไปไอ้ควาย
<laughs>
เป็นการย่างหมูนะซึ่ง ไฟย่างหมูเราอ่ะต้องใช้ ความร้อนอยู่ที่20,000 องศาเพื่อที่จะให้ความร้อนมันซึมเข้าไปในเนื้อหมู
คุยกับใครครับเนี่ย
โอเคครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้ให้ไอ้แดก
<laughs> อ่า
ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเนี่ย จริงๆดูดิไอ้เหี้ยมันเละไปแล้วเนี่ย
เอามาเป็นถ่านได้ไหม
โอ้ยอย่าแดกเลยเนี่ยจริงตายกันไม่คุ้มหรอกไอ้ตีมาเอาไปมารับไปชันสูตรดิมันเป็นเหี้ยอะไรถึงเป็นอย่างนี้นะ
แต่กูเอาไปทำเป็นฟืนเอง
แต่ชิ้นนี้น่าจะรอดอยู่นะครับผมดูนี่เนื้อแบบฉ่ำๆเลย นี่ดูดิโอ้โหโคตรน่าแดกอ่ะ นี่ครับเป็นคอหมูใช่ไหม
ใช่คอหมูย่าง
นี่คอหมูย่างนะนี่นะครับผมใครอยากแดกก็มาแดกกันได้นะครับผมแต่เขาให้แบบเอาเต็นท์มากางได้ไหม
ใช่
อันนี้ดี
เดี๋ยวเขาจะเปิดเป็นรอบ
ไป
เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดตลอดอ่ะ
อ๋อ
นี่ไงเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวแล้ว
ฮะ
เนี่ยเข้าหน้าหนาวมาได้นะ
อืมใช่ใช่เนี่ยเขาจะเปิดสิ้นปีเนี่ย
ห้องน้ำสะอาดด้วยกูจะบอกไว้ก่อนสะอาดมากเลยไม่รู้แต่มีอะไรลอยอยู่
สับปะรด
<laughs> อยากเล่นอันนี้ดีจริงสาระมาได้มาชิลกันมาอะไรเงี้ยมันก็มีโต๊ะอาหารอะไรแต่เนี่ยฝนมันตกไงที่ผมมาเป็นหน้าฝนเพราะว่า
อืม
คนมันน้อยผมไม่ชอบคนเยอะสวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีครับ
ไปไหนครับพี่
กลับบ้านนะผม
มาแป๊บเดียวกลับแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
คุณเจมส์
ครับผม
น้องชายกลับบ้านแล้วครับ
เดินทาง
พรุ่งนี้
มาแป๊บ
ปลอดภัย
ทำงานพรุ่งนี้
เดียวเองอ่ะ
ไอ้ไตโหง
ทำงาน
ทำไมถึงกลับไปจังครับพี่
พรุ่งนี้ทำงานนะพี่
อ๋อคุณใส่หน้ากากให้ผมดูหน่อย เดี๋ยวเนี่ยที่เหมือนตอนนั้นอะโอ้โหผมฮาตายเลยที่คุณใส่แล้วคุณขึ้นมาเต้นวันเนี้ย เฮ้ยไอ้ไปเต้นใส่หน้ากากแล้วจะเต้นนะ ไอ้ เฮ้ยไอ้น่ารักอ่ะ
ถอดออกเลยอย่างนี้
จับมือ แต่ไว้เราเจอกันครับ
เจอกันผม ได้ครับ
โอ้ยออกไป
ผมก็บ้านก่อน
ยินดีเดี๋ยวมารีสอร์ทผมอีกรอบนะครับพี่
ครับผม อันนี้รีสอร์ทพี่เหรอ อ๋อแล้วกลับทุกรอบเลยอ่ะเวลาอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไปกลับไป
ไปเจอกัน
เฮ้ยเอานี่ก่อนกินองุ่นทีนึงอ่ะ
อุ้ย ปาก
ไปอะไรอ่ะ ไปน้องกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันอย่าโดนตัวกู
ไปเจอกัน เตรียมเจอกันนะบ๊ายบายพี่ๆทุกคนสวัสดี
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วพี่เจอกัน
เจอกันเดี๋ยว
เอาน้อยกลับเลยเหรอ
แต่เป๋าเลยแต่เป๋าเก่งไป
โอ้โห เราต้องใส่ไหมเนี่ย ไปแล้วเจอกันโอ้โห
เจอแล้วไอ้เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
ใช่เราเคยเจออะไรมาเยอะแยะไปหมด
กันเองเราผ่านอะไรมาเยอะมาก
ไปแล้วเจอกันพี่ตีกลับก่อนนะพี่ตีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวให้พี่ชายเกมบอกน้องหน่อยให้น้องขับรถดีๆ
เอาเลยดีหนู
ขออนุญาตนะ ตบเลยตบเลยตบเลยจะได้ไปตบเลย
ไป
แค่นั้นแหละเจอกันพี่
เจอกันนะ
จ้าเจอกันทุกคนรักทุกคนนะ
บ๊ายบาย รักคนดูไหม
รักรักรัก ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้อะ
ไม่แล้วแม่อยู่ไหนนะ
แม่อยู่บ้านนอนแล้ว
เก็บไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไหวไหว
เอาเลย
นอนมันถึงเวลานอนแล้ว
อ๋อพักผ่อน
แล้วเมื่อไหร่จะผูกคอ
พักผ่อน แม่กูไม่ ไปเจอกัน
ไปเข้าไป อันนี้นี่ใครเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เขาไอเดินอยู่ข้างถนนเมื่อกี้ผมก็เลยเรียกว่าไอพี่เดี๋ยวผมไปส่งบ้าน
ไปไหนเดี๋ยวค่อยไปมานั่งกัน
คือ
บายบายเจอกัน
โอเคโอเคเจอกันบ๊ายบาย
อีกหน่อยนะ
ไปเดินทางปลอดภัยหนู
จ้ะเจอกันเจอกัน
ไว้ดีแล้ว
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวก็ไอ้ออกตัวได้บ้างเนี่ย
ออกได้ตรงนี้สามารถเป็น ทำได้
ไอ้เดี๋ยวจะเบิ้ลตัดออกไป
เชิญกันเองโอเคไล่
โอเคโอเค
นี่
เจอกัน
เจอกันไหนน้องอันนี้เป็นน้องครับ เจอกันนะ
เจอกันเจอกัน
รักเองเหมือนเดิมแหละโอเค
โอเครับเหมือนกันไปแล้วเจอกันทุกคนบ๊ายบาย
เจอกัน มา รักเอง
หัวมุด
เฮ้ย
พี่เดี๋ยวเจอกันไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคครับเลยดี
ทางนี้
เจอกัน
เจอกัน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 
รักเองเลย ไปเลย
ก็ไปอยู่เนี่ย
ไม่ต้องมาไล่หรอก
เย้จอไอโฟนมา
โอ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยอุ่นว่ะ ไอ้เหี้ยอุ่นว่ะ ถ่ายคุยเลยครับเนี่ย
ถ่ายก็เล่นมา
อันนี้ตอนนี้เป็นเวลา
ตีหนึ่งกว่า
ตีหนึ่งตีสองนะครับมาโดดน้ำนะครับ
หลอนหลอน
ขอเยี่ยวขอเยี่ยว เริ่มหนาวแล้ว ไปครับทุกคน ไว้เจอกันครับเพื่อน